สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีลูกค้าทางร้านไพศาลด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำและทบทวนเรื่องการโหลดแอปพลิเคชัน ต้องบอกว่าอันนี้บนPC นะครับ บน Linux นะครับที่เป็นเครื่องตั้งโต๊ะอะไรประมาณนี้ครับเป็นโน้ตบุ๊กไม่ใช่แอปบนมือถือนะครับแต่มันเป็นXR Edit นะครับประมาณนั้น เดี๋ยวมาดูกันว่า มันทำอย่างไรจริงๆผมทำไปหลายคลิปหลายครั้งมากแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังมีสมาชิกบางท่านเนี่ยก็ยังทำไม่เป็นนะครับ แต่ผมก็จะพยายามไปช้าๆนะครับก็ ท่านก็พยายามทำความเข้าใจนิดนึงครับต้องอดทนในการเรียนรู้นะครับ บางทีที่ตอบ ต้องการคำตอบบางทีผมก็ไม่สะดวกนะครับแต่ว่างั้นเดี๋ยวลองดู ตามคลิปนี้แล้วกันครับโอเคนะครับ เบื้องต้นนะครับให้เราเข้าไปที่เปิด IE ขึ้นมานะครับ อันนี้มันจะโหลดผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ พวกเบราว์เซอร์ต่างๆนะครับ ทีนี้ ถ้ารู้นะครับเว็บไซต์ ของ Behringer ก็พิมพ์ Behringer แต่ถ้ารู้ว่าเป็นของ Midas ก็พิมพ์ Midas อันนี้ผมจะพูดในส่วนของที่เป็นทั้ง Midas แล้วก็ Behringer นะครับซึ่งมันเป็น สินค้าที่ต่อเนื่องกันอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ สมมติ ก่อนที่จะสมมติท่านจำเว็บไซต์ไม่ได้นะครับก็ให้พิมพ์ Google เลยครับใช้ Argu นะครับ ในการค้นหาช่วยนะครับเช่นของท่านมันเป็นอะไรอะ XR12 นะครับก็พิมพ์ XR12 Enter นะครับ มันก็จะมีลิงก์หรือขึ้น Search Engine ขึ้นมาตัวนี้นะครับพวก ที่เกี่ยวกับ Behringer นะครับซึ่ง ถ้าเป็นเว็บไซต์ของ Behringer ก็จะเป็นตัวนี้เลยครับ behringer.com นะครับหรือ ของท่านเป็น Midas นะครับก็พิมพ์ MR12 หรือ MR18 เงี้ยครับสมมติ มันก็จะขึ้นเว็บไซต์ของ Midas ขึ้นมานะครับของ Midas มันจะเป็น Midas Console นะครับอันนี้คือของ Midas หมายถึงว่าเราจะเข้าไปดาวน์โหลดเว็บไซต์ บนเว็บไซต์ของ Midas นะครับดาวน์โหลดแอป สมมุติของ Midas แล้วกันผมเอาของ Midas นะครับผมก็จะคลิกเข้าไปเลยนะครับ ย้ำอีกทีนึงนะครับถ้าเป็น Midas เนี่ยมันจะเป็น Midas Console นะครับ เดี๋ยวผมเปิดทั้ง2อันเลยก็ได้ เดี๋ยวก็จะหาว่าผมไม่สอนเรื่องของ Behringer อีก ผม XR18 นะครับผมเข้า Google เหมือนเดิมนะครับ พิมพ์ XR18 นะครับมันก็จะเป็นเว็บไซต์ behringer.com นะครับคลิกลิงก์นี้เข้าไปเลยนะครับคือเราจะเข้าไปเว็บไซต์ Behringer นั่นแหละครับแต่เราอาจจะพิมพ์ไม่ถูก เราก็เอาสินค้ามาพิมพ์ตรงนี้เลยครับรุ่นมาพิมพ์แล้วก็มันจะได้ขึ้นมาเราจะได้รู้ว่ามันพิมพ์อย่างนี้นะเราก็กดเข้าไปเลย นะครับ เมื่อกี้เราอยู่ Midas นะครับ Midas ก็จะขึ้นมา นี่คือเว็บไซต์ของ Midas นะครับ นี่คือเว็บไซต์ของ Behringer นะครับ ถ้าจำไม่ได้ก็คืออย่างที่บอกให้เข้า Google แล้วพิมพ์รุ่นสินค้าเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ได้ทั้งพวก UMC ด้วยนะครับ UMC ก็เหมือนกันเดี๋ยวให้ดู UMC UMC นะครับ UMC คืออะไร User Interface นะครับUSB Audio Interface นะครับ UMC 202สมมตินะครับ มันก็จะมีเว็บไซต์ Behringer ขึ้นมาแล้วก็ไปที่ Product เขาเลยนะครับ ใช้วิธีเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นสินค้าของ Behringer ของ Midas นะครับ ที่อยู่ในเครือของ Music Type นะครับ Music Type คืออะไร Music Type ก็คือholding หรือบริษัทหลักกลุ่มผู้ดูแลสินค้าทั้งหมดเลยนะครับนี่เห็นไหมโลโก้เขาจะเป็น M นะครับเป็น Music Type นะครับ สังเกตว่าเวลาเราเข้าเว็บไซต์ไม่ว่าจะเป็น Midas หรือของ Behringer นะครับของ UMC ก็ Behringer เหมือนกัน มันก็จะเป็นโลโก้เดียวกันหมดเลยครับเว็บไซต์ก็เหมือนกันเลยครับ คือหน้าตาจะคล้ายกันมาก แต่ว่ามันแยกเฉพาะโลโก้เห็นไหมครับ อันนี้เป็น Behringer อันนี้เป็น Midas จริงๆมันก็คือเว็บไซต์เซิร์ฟเวอร์ตัวเดียวกันนั่นแหละครับ แต่ก็แบ่งอยู่ในตัวเซิร์ฟเวอร์เองว่าอันนี้เป็นลิงก์ของเป็นเว็บไซต์ของ Midas นะ อันนี้เป็นของ Behringer นะครับ สังเกตว่าโลโก้อะไรต่างๆมันหรือภาพนะครับ มันก็จะใช้ตัวเดียวกันนั่นแหละครับนะครับ อาจจะแต่ว่าแยกแยะหรือ split ออกมาเฉพาะสินค้าที่เกี่ยวข้องนะครับ ประมาณนี้เนาะอันนี้น่าจะไม่งงนะครับการเข้ามาในเว็บไซต์นะครับ บางท่านอาจจะจำไม่ได้จะส่วนใหญ่จะถามผมว่าจะแปะลิงก์ให้ได้ไหมจริง ๆ มันแปะลิงก์ไม่ได้ครับถ้าผมจะให้เข้าไปดูดาวน์โหลดนะครับ ผมแปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้เนี่ย product มันเยอะมากนะครับ ท่านก็จะใช้วิธีเลือกฟิลเตอร์ไม่ถูกอีกนะครับ ซึ่งมันค้นหาได้หลายวิธีมากนะครับ อันนี้ก็จะทำไม่เป็นอีกครับ ก็ใช้วิธีแบบผมก็คือเข้ามาตรงคลิกเข้ามาตามลิงก์ที่เรากด enter product นะครับ อย่างเช่น MR18 เนี่ย ก็เข้ามาตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ให้มาดูตรงนี้ครับคำว่าซอฟต์แวร์ด้านขวามือตรงนี้นะครับ เขาจะเอาเฉพาะไฟล์หรือ driver หรืออะไรต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับสินค้าตัวนั้นๆ เท่านั้นขึ้นมาให้นะครับ อย่างเช่นซอฟต์แวร์นะครับ ที่เราต้องการจะอยู่ในซอฟต์แวร์เราต้องการอะไรครับ เราต้องการPC Edit ใช่ไหมครับเมื่อกี้X-AIR นะครับ X-AIR Edit เนี่ยครับก็มาเลือกตรงนี้นะครับ ตรงซอฟต์แวร์แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ก็อาจจะเลื่อนเลื่อนตรงนี้นิดนึงนะครับเอาเมาส์เลื่อนเลื่อนลงมานะครับ มันจะมีหลายอันนะครับ X-AIR เดี๋ยวแป๊บนึงนะพอดีไปคลิกโดนมันก็จะมีสำหรับอะไรบ้างครับ อันนี้เป็นเฟิร์มแวร์นะมันก็จะบอกอยู่นะครับ อันนี้เห็นไหมครับ App Store นี้ในมือถือก็มีเหมือนกันนะครับ ก็โหลดได้เหมือนกัน แต่ว่าที่เราจะใช้ก็คือสำหรับ PC นะครับสำหรับคนที่จะเล่นบน PC หรือใครจะโหลดบน Mac ก็มีเหมือนกัน มันก็จะวงเล็บไว้ให้นะครับ แต่ให้รู้ว่าเราต้องการอะไรครับ driver ก็มีครับเห็นไหมครับ driver ก็มีก็คือมาโหลดตรงนี้แหละ ก็คือไฟล์ที่มันกรองมาให้เนี่ยมันจะเป็นเฉพาะของรุ่นที่เราเลือกอยู่ตอนนี้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็คือ X-AIR 18 นะครับ แต่ถ้าเรามาหน้าดาวน์โหลดเนี่ยมันจะเยอะมาก เราจะหาไม่เจอครับ เพราะว่ามันเยอะเยอะจริง ๆ นะครับ เพราะฉะนั้นก็เข้าด้วยวิธีนี้นะครับเดี๋ยวไปดูของ Midas นะครับ Midas ก็เหมือนกัน พอเราเข้ามาตรงลิงก์ตรงนี้เสร็จ เราก็เข้าไปที่ซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็ไปดูในส่วนของ list ด้านขวามือตรงนี้นะครับแล้วก็เลื่อนเลื่อนมันลง อันนี้อาจจะมีน้อยหน่อยเพราะว่ามันไม่ได้อาจจะไม่มีอะไรเข้ามาโชว์เยอะแยะนะครับ เนี่ยที่เราต้องการก็คือตัวนี้ครับ M-AIR นะครับ M-AIR Edit ของ XR ก็จะเป็น X-AIR นะครับX-AIR Edit สำหรับ PC นะครับ ดูดีๆนิดนึงแล้วก็ดูเวอร์ชันที่ต้องการนะครับ ดูเวอร์ชันที่ต้องการ ซึ่งตอนนี้เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ เวอร์ชัน1.7 นะครับ เราก็คลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะให้ดาวน์โหลดนะครับสมมติผมโหลดลงเดสก์ท็อปนะครับ ไม่ได้เดี๋ยวผมก็จะโหลดเหมือนกันครับ ลองโหลดไปเล่นดู บางทีมันอาจจะขึ้นมาถามอะไรตรงนี้นะครับ ท่านก็ตอบ yes ตอบอะไรมันไปแล้วกันครับ มันจะมีpop-up ขึ้นมานี่ผมตอบไปแล้ว มันก็เลยไม่ถามนะครับI agree อะไรประมาณนี้ครับ ก็คือให้มันยอมรับเงื่อนไขถ้าใครเข้าใหม่ๆนะครับ คือทำยังไงก็ได้ให้มันโหลดออกมาอย่างนี้ให้ได้ครับ เห็นไหมครับ เวลามันโหลดเสร็จนะมันก็จะมาอยู่ด้านซ้ายมือด้านล่างตรงนี้นะครับ อันนี้คือมันโหลดไฟล์เสร็จแล้วนะครับ เนี่ยขั้นตอนการเข้ามาที่เว็บไซต์นี่ไม่ยากนะครับ ตรงนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าดูไม่ทันก็ไปย้อนไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือใช้ Google แล้วก็ค้นหาแล้วก็กดเข้ามาจะเร็วกว่านะครับ ถ้าเข้ามาที่ ในส่วนของดาวน์โหลดตรงนี้อาจจะเยอะท่านก็จะหาไม่เป็นนะครับ จริงๆ XR 12 นะครับ ก็โหลดของ 18 นี่แหละไปได้เลยนะครับ เพราะว่ามันใช้ด้วยกันได้เลย หรือจะเข้ามาแบบ XR 12 ก็ได้นะครับ มันก็โหลดไฟล์เดียวกันนั่นแหละครับ เพราะว่า X-AIR หรือ M-AIR นะครับ มันใช้ด้วยกันได้หมดเลยนะครับ เนี่ย 12 ผมก็เข้ามาแบบนี้นะครับ มันก็จะโชว์ 12 ใช่ไหมครับ แล้วก็มาซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็มามุมขวาตรงซอฟต์แวร์ตรงนี้ครับ X-AIR Edit PC Version เนี่ยก็โหลดออกไปเลย อันนี้คือการโหลดนะครับ อาจจะมีถามตรงนั้นตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ตอบแล้วก็ yes หรือ agree มันไปนะครับ ก็แค่นี้เองครับ การดาวน์โหลดไม่ยากนะครับ ไม่ยาก ถ้าทำไม่เป็นก็ต้องดูหลาย ๆ รอบ แล้วก็ขยัน อดทน อดทนในการดูนิดนึงครับ ถ้าเราเข้าใจ ยากหน่อย ก็อาจจะไม่ถนัดเรื่องของ คอมพิวเตอร์หรือโปรแกรมนะครับ ก็ ผมว่าน่าจะได้ครับ แล้วก็พยายาม ค่อยๆดูนิดนึงค่อยๆดูนิดนึงนะครับ ติดขัดก็เดี๋ยว ส่งหน้าจอมาดูแล้วกันว่ามันติดอะไรนะครับ ถ้าจะให้ผมส่งลิงก์ให้มันส่งไม่ได้ครับ เพราะว่ามันต้องเลือกแล้วโหลดตรงนี้นะครับ มันไม่มีลิงก์ให้โหลดนะครับ ต้องนั่นแหละก็ต้องมาเลือกแล้วก็โหลดตรงนี้เอานะแต่ถ้าเข้าลิงก์เนี่ยลิงก์ดาวน์โหลดมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ท่านก็จะงงว่าจะไปอยู่ตรงไหนเพราะว่า product มันเยอะแยะนะครับ ท่านจะต้องฟิลเตอร์ให้เป็นนะครับ ถ้าฟิลเตอร์ไม่เป็นมันก็จะไม่ได้สิ่งที่ต้องการ นะครับ โอเคนะครับ การดาวน์โหลดก็ประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ไปดูไฟล์ที่โหลดไปแล้ว แป๊บนึงนะครับ พอดีไฟล์มันไปอยู่ สมมติเราได้ไฟล์อย่างนี้มานะครับ สองไฟล์อย่างนี้ ผมเอา 1.7 ของ X-AIR Edit ก่อนแล้วกัน ให้คลิกขวานะครับ คือเราอันนี้มันเป็น zip ไฟล์นะครับ zip ไฟล์คือมันเป็นไฟล์ที่โดนล็อกอยู่หรือล็อกหรือเข้ารหัสอยู่นะครับเห็นสังเกตว่าสัญลักษณ์มันคืออย่างเงี้ยครับ มันบีบอัดอยู่นะครับ มันบีบอัดอยู่หรือล็อกอยู่ เพื่อให้ไฟล์มันเล็กในการโหลดง่าย เวลาใช้งานเราต้องแตกไฟล์หรือคือต้องคลายล็อกหรือต้องเขาเรียกว่าแตกไฟล์ออกมานะครับ หรือ extract นะครับเนี่ยก็คลิกขวาแล้วก็ใช้คำมาตรงนี้ครับ extract to นะครับ ถ้า here นี่มันจะกระจายเยอะแยะนะครับ ก็เอาเป็นให้มันมีโฟลเดอร์ของมันด้วยแล้วกัน ไปไหนละแป๊บนึงนะครับ ถ้าแตกไฟล์เสร็จมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน ผมจะลองแตกไฟล์มาทั้งสองอันเลยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือ zip ไฟล์ อันนี้คือไฟล์ที่ใช้งานได้แล้ว คือขยายออกมาแล้ว หรือปลดล็อกออกมาแล้วนะครับ ก็เข้าไปดูข้างในนะครับ ไฟล์ทั้งหมดจะมีอยู่ 3 ไฟล์อย่างนี้นะครับ อันนี้คือไฟล์ที่เราใช้งานไม่ต้องติดตั้งนะครับ เปิดใช้งานได้เลย อันนี้เป็น history นะครับDelete history ก็คือประวัติการแก้ไขอะไรต่างๆ ท่านอยากรู้ก็เข้ามาอ่านได้ครับ ครับเนี่ยมันแก้ไขอะไรบ้างเนี่ย delete ของมันนะครับ มันทำอะไรมาบ้าง improvement อะไรหรือ อะไรที่เป็นเรื่องใหม่ๆ อะไรประมาณนี้ครับ new หรือ improvement ก็ ลองไปอ่านดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือจะอยู่ใน delete history ตัวนี้นะครับ เหมือนกันของM-AIR ก็เหมือนกันนะครับ มันก็จะมี 3 ไฟล์อย่างนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือไฟล์ใช้งาน อันนี้คือไฟล์ history ของมันนะครับ อันนี้ก็ลองไปอ่านดูนะครับ เป็น PDF ไฟล์ อ่ะ ซึ่งไฟล์ที่เราใช้หลักๆ ก็คือไฟล์เดียวนี้ครับ ใช้ไฟล์เดียวนี้เลย คือมันเปิดมันทำงานได้เลยนะครับ ดับเบิลคลิกนี่คือทำงานได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เปิดขึ้นมาก็ทำงานได้เลย ซึ่งจริงๆ หน้าจอมันจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าต่อหน้าไอ เริ่มต้นนะครับ หรือ ครั้งแรกมันจะว่างๆอย่างนี้นะครับ มันจะว่างๆอย่างนี้ ประมาณนี้นะครับ มันจะว่างๆอย่างนี้ เดี๋ยวผมให้ดู X-AIR แล้วกัน เดี๋ยวจะบอกว่าไม่เปิดให้ดูให้หมด X-AIR ก็จะแบบนี้นะครับแบบว่าเดี๋ยวให้ดูหน้าเริ่มต้นมัน ครับ อันนี้ X-AIR ก็จะว่างๆอย่างนี้ อันนี้คือเริ่มต้นแล้วครับ เริ่มต้น ทีนี้เวลาจริงๆ เราควรจะเก็บ พวกไฟล์พวกนี้ให้มันอยู่ในโฟลเดอร์ได้ดีอะไรต่างๆ ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปโหลดใหม่แล้วไฟล์จะได้ไม่หาย คือหาที่เก็บมันนะครับ ไว้สร้างโฟลเดอร์เก็บไว้ที่ไดอื่นนะครับ แล้วทำ shortcut ออกมา shortcut ก็คือทำตรงนี้ครับ คลิกขวาแล้วก็ send to เลยครับ มาตรงนี้นะครับ หลังจากที่ก๊อปไปแล้วนะครับ ก็ไปสร้างโฟลเดอร์ไว้ที่ไดดีได้อะไรก็แล้วแต่ ก็มาตรงไฟล์ตรงนี้ครับ คลิกขวานะครับ send to desktop create shortcut ก็คือสร้าง shortcut หรือสร้างทางลัดไปที่หน้าจอให้หน่อยอะไรเงี้ยครับ ก็มาตรงนี้นะครับ คลิกไฟล์เอาไฟล์เดียวนะครับ send to แค่นี้ครับ ไฟล์เดียว พอคลิกปุ๊บก็จะมาโชว์ที่หน้าจอเลยครับ ก็เดี๋ยวทำให้ดูก็ได้ Send to desktop create shortcut นะครับ พอดีผมมีนะสองหน้าจอนะครับ พอสร้างเสร็จมันจะไปอยู่หน้าจออย่างนี้ครับ แต่ตัวจริงมันจะไปอยู่ที่ไดที่เราต้องการนั่นแหละครับ มันเวลาเรา format อะไรก็ไม่หายนะครับ มันจะมาแค่ shortcut นะครับ เวลาเราคลิก shortcut มันก็จะเปิดไปที่โปรแกรมนะครับ ไม่งงนะครับ เดี๋ยวสร้างอีกตัวให้ดูแล้วกัน คลิกขวา send to desktop create shortcut นะครับ แล้วก็ปิดไปเลยนะครับ มันก็จะได้ shortcut ออกมาแบบนี้นะครับ ซึ่งไอตัวจริงอ่ะมันจะอยู่ที่ใดไหนก็ช่างมัน แต่มันจะสร้างตัวนี้ออกมาที่เดสก์ท็อปให้นะครับ ทีนี้เราก็เปิดใช้งาน แอปได้เลยนะครับ สองเรื่องแล้วนะครับหนึ่งโหลดไฟล์นะครับ อันนี้สองก็คือ การแตกไฟล์หรือการแยกไฟล์ออกมา หรือการปลดล็อกไฟล์ออกมานะครับ เพื่อใช้งาน แล้วก็การทำ shortcut นะครับ ต่อนะครับ คือโหลดแนะนำการโหลด แนะนำการแตกไฟล์แล้วทำ shortcut ออกมานะครับสองเรื่องแล้วนะครับ ทีนี้เรื่องที่ 3 เดี๋ยวผมจะต่อไปให้อีกนิดหน่อยแล้วกันครับ เดี๋ยวแต่ว่าไม่อยากให้มันยาวมากเดี๋ยวคลิปมันจะยาว เดี๋ยวดูเยอะๆเดี๋ยวงงอีกนะครับ ทีนี้สิ่งที่ต้องตั้งหรือสิ่งที่ต้องทำในการใช้งานแอปครั้งแรกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปตัวไหน ตัว X-AIR Edit หรือ M-AIR Edit นะครับ แนะนำอย่างนี้นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ สิ่งที่ต้องทำ หรือตั้งค่าแอปนะครับ อันนี้ยังไม่ใช่การเชื่อมต่อนะครับ แค่ตั้งค่าการใช้งานเฉยๆนะครับ แนะนำนะครับหนึ่งเข้ามาที่ Setup นะครับ ให้ติ๊ก2อันนี้เลยนะครับ อันนี้ผมจะไม่อธิบายแล้วนะครับ ก็คือว่ามันทำอะไร อันไปดูอันเดิมแล้วกัน แต่ว่าสิ่งที่ต้องทำแล้วกันครับ แนะนำว่า ให้ติ๊ก2อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเฉพาะเวอร์ชัน1.7 นะครับ เฉพาะเวอร์ชัน1.7 ให้ติ๊ก2อันนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรง GUI ให้ติ๊กตามนี้นะครับ อันบนนะครับ Auto Select ให้ติ๊กอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ Bus name ก็ติ๊กนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือติ๊กให้หมดเลย นะครับ confirm pop up นี่ติ๊กให้หมดเลย ส่วนอันด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็เอฟเฟกก็ได้ประมาณนี้ก็ได้ หรืออยากได้อะไรก็แล้วแต่ตอนนี้ไม่อธิบายนะครับ เดี๋ยวมันจะยาว เอาเป็นว่า เปิดแอปครั้งแรกก่อนใช้งานให้ทำตามนี้นะครับ คลิกตามหน้าจอนี้เลยอย่างนี้ดีกว่าผมจะไม่อธิบายครับ เดี๋ยวอธิบายอีกทีหนึ่งถ้ามีโอกาสนะครับ หลักๆคือหน้านี้นะครับ กับหน้านี้นะครับ ให้ติ๊ก2ตรงนี้นะครับ กับตรงนี้ติ๊กตามนี้เลยแล้วกันครับดูตามนี้แล้วกันนะครับ สองหน้านะครับ ลงโหลดแอปครั้งแรกแล้วก็ ติ๊กตามนี้แล้วกันเอาเป็นว่าแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้3เรื่องนะครับ1คือโหลด เข้าไปเว็บไซต์โหลดยังไงนะครับ2คือ แตกไฟล์ออกมายังไงและทำ shortcut ยังไงนะครับ3คือการตั้งค่าเบื้องต้นของแอปก่อนใช้งานนะครับก็3เรื่องเอา3เรื่องนี้ก่อนแล้วกัน วันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวถ้าอธิบายเยอะเดี๋ยวจะงงไปอีกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ